สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะหนุ่ม กรรชัย เตือนโม อมีนา บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูด บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดหนุ่ม กรรชัย เตือนโม อมีนา เสี่ยงโดนฟ้อง ปมพูดถึงอ๋อม กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความถูกต้องเหมาะสมนะครับ หลังจากดาราสาวโม อมีนานำเรื่องราวอาการป่วยของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ออกมาเผยแพร่สู่สาธารณะทำให้เกิดกระแสดราม่าเป็นวงกว้าง มีหลายคนเข้าไปต่อว่าสาวโม อมีนาว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัว หรือคนใกล้ชิดจริงๆ ไม่ควรออกมาพูดเรื่องของคนอื่น เพราะขนาดเจ้าของเรื่องอย่างหนุ่มอ๋อมยังพูดถึงเรื่องนี้ในทำนองว่าโมเอาเรื่องของผมไปพูดหมดเลย ผมงงเลยว่าทำไมถึงเอาไปพูด ตอนนั้นผมอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย งานนี้ทัวร์ก็เลยไปลงโม อมีนาหนักมาก โดยคอมเมนต์จะไปในทำนองเดียวกันครับว่าสาวโมควรจะออกมาขอโทษอ๋อมและครอบครัว เป็นการรับผิดชอบกับสิ่งที่ได้ทำลงไป เพราะเรื่องที่โมพูดออกมาผ่านสื่อนั้น มันเป็นเรื่องส่วนตัวของอ๋อมและครอบครัว โมทำแบบนี้เหมือนไม่คิดว่าตนเองผิดด้วยซ้ำควรออกมาขอโทษ ผิดก็ยอมรับแค่นั้น ด้านหนุ่ม กรรชัยกล่าวในรายการข่าวใส่ไข่เกี่ยวกับการพูดของโม อามีนาว่า ส่วนตัวรู้จักกับโม แต่ความเป็นจริงต้องฝากเตือนน้องว่ามันไม่เหมาะสมจริงๆ ถ้าจะบอกว่านักข่าวพยายามถามน้อง มันมีวิธีเลี่ยงมากมาย แบบว่าให้ทางญาติหรือตัวเขาออกมาพูดเอง ไม่เกี่ยวกับเรา เพราะมันเป็นเรื่องของครอบครัวเขา น้องอาจไม่รู้คนที่ป่วยจริงๆ บางทีเขาก็ไม่ได้อยากประกาศให้ใครรู้ มันเป็นสิทธิของเขาที่สำคัญเขาฟ้องน้องได้นะ บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดออกมาทั้งหมดที่สำคัญ ถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขายังไม่รู้ ญาติคนไหนที่เขานอนไม่สบายอยู่ เขายังไม่รู้ คุณไปพูดแล้วเขารู้ เขาช็อกขึ้นมา เรื่องใหญ่อีก มันมีปัจจัยหลายอย่าง ถ้าเราไม่ใช่ญาติพี่น้องพ่อแม่ ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่คนข้างตัว ไม่ควรพูด เราไม่รู้คนข้างหลังเป็นไง จะมาบอกไม่มีใครรู้ อยู่ตรงนั้นกดดันยังไง นักข่าวจะถามคุณก็ตอบว่าไม่ใช่เรื่องของคุณ ไม่ได้ตำหนิน้อง แค่จะบอกว่าอะไรควรไม่ควร ไม่ใช่ แค่ว่าฉันสนิท ฉันพูดได้ คนป่วยเขาก็อยากมีพื้นที่ของเขา การรักษาของเขา ไม่รู้จะพูดยังไง เมื่อวานผมเห็น ผมอึ้งมาก ล่าสุดโม อามีนาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ได้ทำการพูดคุยและขอโทษ ส่วนตัวกับพี่อ๋อมไปแล้ว เรามีการขอโทษในเรื่องที่เราเผลอพูดไปเยอะนิดนึง แต่ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ด้วยความที่คิดว่าพี่ๆทราบกันอยู่แล้ว ก็เลยตอบเท่านั้นเอง พี่อ๋อมเองก็เข้าใจว่าเจตนาของเราคืออะไร ไม่มีการทะเลาะกัน มันก็เหมือนเพื่อนเคลียร์กับเพื่อน ไม่มีอะไร ยังโทรไปเยี่ยมกันปกติ ตอนแรกก็คิดว่าพี่อ๋อมพูดอย่างนั้นจริงๆหรอ แต่พอมีการโทรคุยกัน เราก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเขาไม่น่าจะพูดอะไร เขาเป็นคนไม่พูดอะไร แต่ถ้าเกิดจะเสียใจ โมจะเสียใจกับแค่คำพูดคนคนเดียว ที่เอาหนูไปพูดในรายการ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ